ในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่ครองพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ถ้าให้พูดถึงนักล่าที่ อยู่รอดมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลย ชื่อแรกที่หลายคนนึกถึงก็น่าจะเป็นจระเข้
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสุดยอดนักล่าชนิดนี้กันครับ โดยข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ยมาจากบทความชื่อพินิจจระเข้กายภาพและบทบาทนักล่า
อืม
ภารกิจของเราก็คือการสำรวจให้ลึกไปกว่าภาพจำที่เราคุ้นๆกันว่า อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้จระเข้ครองบัลลังก์นักล่าได้อย่างสมบูรณ์แบบมานานขนาดนี้
ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจจระเข้เนี่ยมันเหมือนการเปิดดูพิมพ์เขียวของวิวัฒนาการเลยนะ
พิมพ์เขียวเลยเหรอครับ
เพราะพวกมันแทบไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตามาเป็นล้านล้านๆปีแล้ว แสดงว่าการออกแบบดั้งเดิมของมันเนี่ยคือสมบูรณ์แบบสุดๆ
ครับ
ซึ่งข้อมูลที่เรามีจะพาไปสำรวจ 2 มิติหลักๆ ค่ะ 1 คือเครื่องมือของมัน
เครื่องมือ
ค่ะ ลักษณะทางกายภาพที่ทำให้มันเป็นนักล่าที่น่าทึ่ง และ 2 คือบทบาทของมัน ในฐานะผู้ควบคุมระบบนิเวศ หรือที่เรียกว่านักล่าชั้นยอด
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลย จระเข้คือสัตว์ประเภทไหนกันแน่ครับในบทความ บอกว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน แต่ดูเผินๆมันก็ไม่ค่อยเหมือนงูหรือกิ้งก่าเท่าไหร่เลยนะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ ถึงจะอยู่ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกัน แต่ถ้าดูสายวิวัฒนาการลึกๆแล้วเนี่ย จระเข้มีความใกล้ชิดกับพวกนก แล้วก็ไดโนเสาร์มากกว่าสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ ในปัจจุบันซะอีก
อ๋อ จริงเหรอครับ
ค่ะ มันเป็นเหมือนญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ของเหล่าเจ้าโลกในอดีตเลย ส่วนถิ่นที่อยู่ก็กระจายตัวกว้างมาก ข้อมูลบอกว่าพบได้ทั้งในไทยและประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกเลยค่ะ
ทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เอเชีย ออสเตรเลีย ไปจนถึงอเมริกาแล้วก็แอฟริกา
พอพูดว่าพบได้ทั่วโลกในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันขนาดนี้ มันทำให้ผมสงสัยเลยครับว่า ข้อมูลมีการจำแนกพวกมันให้เราเข้าใจง่ายขึ้นไหมครับว่ามันมีกี่แบบกี่สายพันธุ์หลัก
มีการจำแนกไว้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะ คือหลักๆ เขาจะแบ่งตามสภาพแวดล้อมที่มันอยู่
ๆ ครับ
ก็จะได้แก่จระเข้น้ำจืด แล้วก็จระเข้น้ำเค็ม
อ๋อ น้ำจืดกับน้ำเค็ม
ใช่ค่ะ ซึ่งแค่ชื่อก็บอกแล้วว่ามันปรับตัวเข้ากับโลกที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วความแตกต่างนี้ก็เห็นได้ชัดตั้งแต่ลักษณะภายนอกเลยนะ
ต่างกันยังไงบ้างครับ
อย่างจระเข้น้ำจืดส่วนใหญ่จะมีปากรูปตัวยูที่กว้างๆ เหมาะกับการกินเหยื่อหลากหลายประเภท ทั้งปลาทั้งสัตว์บก
ครับ
ส่วนจระเข้น้ำเค็มเนี่ยมักจะมีปากเรียวยาวเป็นรูปตัว V ซึ่งมันเหมาะกับการจับปลาในน้ำที่ไหลเชี่ยวได้ดีกว่า
โอ้โห แค่รูปทรงของปากก็บอกถึงกลยุทธ์การล่าที่ต่างกันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วผมว่าความหลากหลายที่มองเห็นได้นี้ มันน่าจะสะท้อนมาจากลักษณะทางกายภาพโดยรวมของมันด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งนี่คงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้มันเป็นนักล่าที่ประสบความสำเร็จ ตัวเครื่องมือที่ว่าเมื่อกี้มีอะไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะ เครื่องมือชิ้นแรกที่โดดเด่นที่สุดเลยนะ คือการออกแบบส่วนหัวของมัน
ส่วนหัว
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ตำแหน่งของตา จมูก แล้วก็หูของจระเข้จะอยู่บนยอดสุดของหัวพอดี
ครับ
มันคือการออกแบบที่แบบว่าสมบูรณ์แบบมากให้จระเข้สามารถจมตัวอยู่ใต้น้ำได้ทั้งตัว เหลือไว้แค่เซ็นเซอร์ตรวจจับพวกนี้ลอยปริ่มน้ำ
อ๋อ เหมือนเรือดำน้ำที่ยกกล้อง periscope ขึ้นมาเลย
ใช่เลยค่ะ ทำให้เหยื่อที่ลงมากินน้ำไม่รู้ตัวเลยว่า มีนักล่าขนาดมหึมากำลังจ้องอยู่ข้างใต้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก เหมือนเรือดำน้ำจริง ๆ แล้วใต้น้ำล่ะครับ มันมองเห็นได้ยังไง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษค่ะ จระเข้มีเปลือกตาที่ 3
เปลือกตาที่ 3
ค่ะ เป็นเยื่อใส ๆ ที่เรียกว่า nictitating membrane สามารถเลื่อนมาปิดดวงตาได้เหมือนแว่นตากันน้ำเลย
โห
หน้าที่ของมันก็คือป้องกันดวงตา แล้วก็ช่วยให้มองเห็นใต้น้ำได้ชัดเจน
ครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ในลำคอของมันจะมีลิ้มพิเศษที่เรียกว่า palatal valve
พลาทวาว
ใช่ค่ะ มันสามารถปิดกั้นท่อทางเดินหายใจได้สนิทเลย ทำให้มันอ้าปากงับเหยื่อใต้น้ำได้ โดยที่น้ำไม่ทะลักเข้าปอด
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันสามารถลากสัตว์ใหญ่ลงไปกดน้ำให้จมน้ำตายได้ โดยที่ตัวมันเองไม่สำลักน้ำตายไปซะก่อน
เดี๋ยวนะครับ นี่มันคือการออกแบบทางวิศวกรรมชีวภาพที่ บอกว่าซับซ้อนมากเลยนะ มีทั้ง periscope แว่นตากันน้ำแล้วก็วาล์วกันน้ำในตัวอีก
ใช่ค่ะ
แล้วเกราะที่หุ้มตัวมาล่ะครับ ที่เราเห็นเป็นปุ่มปุ่มแข็งๆนั่น มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้างไหม หรือเป็นแค่เกราะป้องกันธรรมดาธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เกร็ดแข็งๆ โดยเฉพาะที่อยู่บนหลังเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผิวหนังหนาๆนะคะ แต่มันมีแผ่นกระดูกฝังอยู่ข้างในเลย เรียกว่า osteoderm
Osteoderm
ค่ะ ซึ่งความแข็งแกร่งของมันนี่ถึงขนาดมีรายงานว่ากระสุนปืนพกบางชนิดยังยิงไม่เข้าเลยนะ
โห สุดยอด
แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ในเกราะกระดูกพวกนี้มีเส้นเลือดไหลเวียนอยู่ด้วย มันทำหน้าที่เหมือนแผงโซลาร์เซลล์เลยค่ะ
แผงโซลาร์เซลล์เหรอครับ หมายความว่ายังไงครับ
คือมันช่วยให้จระเข้ดูดซับความร้อนจากแสงแดดได้รวดเร็วเวลาที่มันนอนผึ่งแดด
ครับ
แล้วก็กักเก็บพลังงานความร้อนไว้ในร่างกายทำให้มันกระฉับกระเฉง แล้วก็มีพลังงานพอสำหรับการล่า โดยเฉพาะการล่าตอนกลางคืนหรือในน้ำที่เย็นกว่า
อ๋อ
มันคือระบบจัดการพลังงานในตัวที่ยอดเยี่ยมมาก ว่าง่ายๆก็คือเกราะของมันทำหน้าที่ทั้งป้องกันตัวแล้วก็เป็น power bank ไปในตัวเลย
โห เท่ากับว่าเกล็ดไม่ใช่แค่เกราะป้องกัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การใช้ชีวิต และการล่าไปด้วยเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ
ว่าแต่เกราะของจระเข้น้ำจืดกับน้ำเค็มนี่มันมีความแตกต่างกันไหมครับ ในเมื่อสภาพแวดล้อมที่อยู่มันต่างกันขนาดนั้น
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ แม้ข้อมูลจะไม่ได้ลงรายละเอียดเปรียบเทียบตรงๆนะคะ แต่เราพอจะอนุมานได้ว่าจระเข้น้ำเค็มที่ต้องเจอสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายกว่า
ครับ
ทั้งคลื่นลมในทะเลหรืออาจจะต้องสู้กับเหยื่อที่ใหญ่และอันตรายกว่าอย่างฉลาม เกราะของมันก็น่าจะมีความหนาแน่นและแข็งแกร่งเป็นพิเศษ
เพื่อรองรับความท้าทาย
ใช่ค่ะ ในขณะที่จระเข้น้ำจืดอาจจะมีเกราะที่ยืดหยุ่นกว่าเล็กน้อย เพื่อให้คล่องตัวในแม่น้ำหรือหนองบึงที่แคบกว่า
เข้าใจเลยครับ พอมีกรอบที่สมบูรณ์แบบ มีระบบตรวจจับชั้นยอดแล้ว อีกอย่างที่ขาดไม่ได้สำหรับนักล่าคือการพลางตัว เรื่องสีของมันนี่มีอะไรที่ลึกไปกว่าแค่การกลมกลืนกับธรรมชาติไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ สีของจระเข้ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวมะกอก สีเทา หรือน้ำตาลเข้ม มันคือการพรางตัวแบบสมบูรณ์ที่เรียกว่า counter shading
Counter Shading
ค่ะ หรือการมีสีที่ตัดกันระหว่างด้านบนกับด้านล่าง ด้านหลังของมันจะมีสีเข้ม เพื่อให้กลมกลืนกับสีของพื้นน้ำหรือโคลนเมื่อมองจากข้างบน
อืม ครับ
ส่วนท้องของมันจะมีสีอ่อนกว่า เพื่อให้กลมกลืนกับสีของท้องฟ้าเมื่อเหยื่อมองจากใต้น้ำขึ้นมา มันทำให้ตัวตนของมันเลือนหายไปจากมุมมองของเหยื่อได้แทบทุกมิติเลย
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องสีเพื่อพลางตัวนี้มันแตกต่างกันไหมครับ ระหว่างจระเข้น้ำจืดที่อยู่ในคลองขุ่นๆกับจระเข้น้ำเค็มที่อาจจะต้องล่าเหยื่อแถวป่าชายเลน
แตกต่างกันแน่นอนค่ะ จระเข้น้ำจืดที่อาศัยในแหล่งน้ำนิ่ง หรือไหลช้าๆ มักจะมีสีเข้มกว่า อาจจะมีลายหรือจุดสีดำปะปนเพื่อเลียนแบบเงาของพืชน้ำ
ครับ
ส่วนจระเข้น้ำเค็มที่ใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายกว่า ตั้งแต่ป่าแม่น้ำไปจนถึงแนวปะการัง สีของมันอาจจะอ่อนกว่าเล็กน้อย แต่สิ่งที่เหนือกว่าการพรางตัวด้วยสีคือ
คืออะไรครับ
ผิวหนังของมันเต็มไปด้วยอวัยวะรับสัมผัสขนาดจิ๋วที่ไวต่อแรงสั่นสะเทือนในน้ำอย่างยิ่งเลยค่ะ
โอ้โห
มันสามารถรับรู้ได้ถึงระลอกคลื่นที่เกิดจากสัตว์ที่เดินอยู่ริมตลิ่งได้จากระยะไกลเลยนะ คือมันไม่ต้องใช้ตา แต่มันรู้สึกได้ว่าเหยื่ออยู่ตรงไหน
นี่มันเกินกว่าคำว่านักล่าไปแล้วนะครับ เหมือนเป็นเครื่องจักรสังหารเดินได้เลย
<laughs> พอเอาองค์ประกอบทั้งหมดมารวมกัน ทั้งการออกแบบส่วนหัว เกราะอัจฉริยะ การพรางตัว แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือน มันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ข้อมูลจะนิยามพวกมันว่าเป็นนักล่าชั้นยอดในพื้นที่ชุ่มน้ำ
ใช่ค่ะคำว่านักล่าชั้นยอดนี่มันมีความหมายในเชิงนิเวศวิทยาที่สำคัญมากใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะคำว่านักล่าชั้นยอดหรือ Apex Predator หมายถึงสัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศของมัน
บนสุดเลย
ค่ะ เมื่อมันโตเต็มวัยแล้วจะไม่มีศัตรูตามธรรมชาติชนิดอื่นมาล่ามันเป็นอาหารอีกต่อไป บทบาทของมันจึงไม่ใช่แค่การล่าเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง แต่เป็นการควบคุมสมดุลของทั้งระบบนิเวศเลย
ควบคุมสมดุล หมายความว่าถ้าไม่มีจระเข้ระบบนิเวศนั้นจะพังเลยเหรอครับ
อาจจะไม่ถึงกับพังทลายในทันที แต่จะเสียสมดุลอย่างรุนแรงแน่นอนค่ะ
ครับ
จระเข้ทำหน้าที่เป็นเหมือนวิศวกรสิ่งแวดล้อม หรือ Ecosystem Engineer โดยไม่รู้ตัวเลยนะ
วิศวกรสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ตัวอย่างเช่น พวกมันจะคอยควบคุมประชากรสัตว์กินพืชขนาดกลาง อย่างเช่นกวางหรือหมูป่า ไม่ให้มีจำนวนมากเกินไป ถ้าไม่มีจระเข้ สัตว์พวกนี้อาจจะกินพืชริมตลิ่งจนโล่งเตียน ซึ่งก็จะนำไปสู่การพังทลายของดิน แล้วก็ทำให้คุณภาพน้ำแย่ลง
จริงด้วย ไม่เคยนึกถึงผลกระทบต่อเนื่องแบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยังมีอีกนะคะ ในช่วงฤดูแล้ง จระเข้มักจะใช้ขาและปากของมันขุดดินโคลน เพื่อสร้างแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่า crocodile wallows
ครับ
ซึ่งแอ่งน้ำเหล่านี้จะกลายเป็นแหล่งน้ำเพียงแห่งเดียวที่ช่วยให้สัตว์ชนิดอื่น ๆ ทั้งปลาเต่า นก และก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สามารถอยู่รอดผ่านช่วงเวลาที่แร้นแค้นไปได้
อ๋อ เหมือนขุดบ่อให้เพื่อนใช้ด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ การกระทำของมันโดยสัญชาตญาณกลับสร้างประโยชน์มหาศาลกับสิ่งมีชีวิตอื่นในระบบนิเวศ มันคือผู้ค้ำจุนความหลากหลายทางชีวภาพอย่างแท้จริง
โห ความสามารถในการล่าเหยื่อที่ข้อมูลพูดถึง มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การฆ่า แต่เป็นการสร้างสมดุลแล้วก็ค้ำจุนชีวิตอื่นด้วย พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกทึ่งกับมันมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุด ความสามารถในการล่าของจระเข้คือผลลัพธ์ของการผสมผสานคุณสมบัติทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ตั้งแต่การซุ่มรอโดยใช้การพรางตัวชั้นยอด การโจมตีด้วยความเร็วจากดีไซน์ที่ปราดเปรียว ไปจนถึงการจัดการกับเหยื่อด้วยพละกำลังมหาศาล
ครับ
ทุกขั้นตอนคือภาพสะท้อนของวิวัฒนาการที่ผ่านการคัดสรรมานับล้านปี เพื่อให้มันครองตำแหน่งนักล่าชั้นยอดได้อย่างไม่มีข้อโต้แย้ง
ฟังทั้งหมดแล้วน่าทึ่งมากครับ จากข้อมูลที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ข้อเท็จจริงพื้นฐาน แต่พอเรามาเจาะลึกในแต่ละประเด็น มันเผยให้เห็นภาพของสิ่งมีชีวิตที่ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อน และน่ามหัศจรรย์จริงๆ
อืม
แล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรกับเราบ้างครับ จากการคุยกันวันนี้
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือจระเข้เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการที่กายภาพและพฤติกรรมสอดคล้องกันอย่างแยกไม่ออก
ครับ
ทุกส่วนในร่างกายของมันมีหน้าที่และเหตุผลที่เชื่อมโยงโดยตรงกับการเป็นนักล่าที่ประสบความสำเร็จ เราได้เห็นแล้วว่าตั้งแต่การออกแบบหัวที่เหมือนเรือดำน้ำ เกล็ดที่เป็นทั้งเกราะและแผงโซลาร์เซลล์ ไปจนถึงบทบาทการเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อม
ครับ
ทั้งหมดนี้หล่อหลอมให้มันเป็นมากกว่าแค่สัตว์เลื้อยคลาน แต่เป็นผู้ควบคุมและค้ำจุนระบบนิเวศที่มันอาศัยอยู่
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าทุกรายละเอียดในตัวของจระเข้ล้วนมีเหตุผลและความหมายซ่อนอยู่จริง
ค่ะ มันคือบทเรียนจากธรรมชาติที่ว่าด้วยเรื่องประสิทธิภาพและการปรับตัว
ๆ ครับ
และเมื่อเราเข้าใจถึงความมหัศจรรย์ทางกายภาพของมันแล้ว สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งว่า
คำถามอะไรเหรอครับ
ข้อมูลได้จำแนกจระเข้น้ำจืดและจระเข้น้ำเค็มออกจากกันอย่างชัดเจน เราคุยกันถึงความแตกต่างทางกายภาพไปบ้างแล้ว แต่ความท้าทายที่แท้จริงมันอยู่ภายในค่ะ
อืม
มันน่าคิดต่อไปว่า อะไรคือการปรับตัวเชิงสรีรวิทยาที่ทำให้จระเข้น้ำเค็มสามารถอาศัยและล่าเหยื่อในน้ำทะเลได้
ครับ
คือสัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในน้ำเค็มนานๆ ร่างกายจะขาดน้ำแล้วก็ตายในที่สุด แต่จระเข้น้ำเค็มกลับเติบโตและครองความเป็นใหญ่ในมหาสมุทรได้ มันมีกลไกพิเศษอะไรในร่างกายที่ช่วยให้มันขับเกลือส่วนเกินออกไปได้ แล้วมันต้องปรับเปลี่ยนระบบเมตาบอลิซึมของตัวเองอย่างไร เพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษต่อเผ่าพันธุ์ของมันเอง
นั่นสินะครับ
นี่คือปริศนาที่ลึกไปกว่าแค่รูปร่างภายนอก และเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกมันสามารถขยายอาณาเขตไปครองโลกได้สำเร็จ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมอยากขอบคุณ FC ทุกๆ คนมาก ๆ เลยครับ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกการแชร์ มีความหมายกับผมมากจริง ๆ ผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆ สนุกๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ให้ดูทุกๆวันนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ